น้าอาร์ตก็มา ทุกคน เป็นครอบครัวใหญ่เลยมาวันนี้ หนูไม่ได้ บ่ได้ไล่เด้อ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ช่วงวันที่ ใครก็ไลฟ์ได้คนคุยกันยังไง เวลามีคนโทรเข้าหนูรับไหม หนูรับยายดู อยู่กับเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆมา เป็นเพื่อนคุณพ่อนะคะ เด็กๆมาเพื่อนพ่อ คุณพ่อทำงานอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านดอนบมนี่กันอีหลาก็เลยมาน้ำ เพื่อนอีหลามาอาบน้ำอาบของน้ำอีพ่อ อาบอุ่นเพื่อนว่าอาบอุ่น เก็บหน่อยคุณแม่มาด้วยนะคะ มาให้เป็นกำลังใจคุณพ่อนะคะ คุณพ่ออยู่ใกล้ๆนะคะ พลอยเดี๋ยวลูกมันคือผ่ามันคือขึ้นไหมสิมันก็น่ะย้ายเบิ่งกัน เก้ามันคือว่าขึ้นมันคือว่าอยู่ แม่จ๋าอุ้ยพ่อจ๋า ไปพ่อเรียกแล้วไปคนเดียวไหมพ่อ เอาสองคนไปเอาโทรศัพท์มาลูกโทรศัพท์ <laughs> สวัสดีค่ะ เต้าแฝดไปรับนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะก่อนลูก คอมเมนต์ย้ายคือว่าขึ้น มาศึกษางานค่ะ ศึกษาดูงาน เผื่อน้องในอนาคตเขา มันบอกว่าถึกเนาะที่ เกิดเขาเรียนเนาะเขา เรียนส่งเรียนสูงๆเราเขา อยากจะทำงานเจริญร้อยตามพ่อแม่เขาก็จะซึมซับจากแต่น้อยๆอยู่ละ พาเขามาดูเพื่อเขาจะได้แบบ ที่ชีวิตความเป็นยากลำบากซ้ำไหน เริ่มได้อยู่แล้วพี่น้องเฮ็ดหยังกะสร้างมันยังค่อย นั่น เขาเบิ่งความลำบากของพ่อของแม่ส่วนสิได้เงินมาแต่ละบาท